ไอ้คิดได้ไงว่าพ่นน้ำออกมาอย่างนี้ เมื่อคืนเปิดไฟเป็นไฟวิ่งแน่เลย
น่าจะ
จอดข้างนอก
อ๋อที่คอนเสิร์ตมีก็มีตรงนี้ละมั้งนี่นี่นี่ของการท่องเที่ยว
จอดข้างนอกก็ได้ไม่ต้องลงเกียรเดินฝนตก จอด ไปบนได้ไหม
หึ โอ้โหแต่มันก็สวยนะ
มัน ทำเป็น
เขายังไม่เปิดนะเนี่ย
เมืองเลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้เขาทำไว้สำหรับงานจัดงานกลางคืนด้วยนะ
โอ้โหนะ นี่มันไม่มีคนมาเลยเนาะเพราะฝนมันตก พี่ถ่ายก็ได้เดี๋ยวผมขับรถถ่ายพาถ่ายก็ได้
อืมอย่างนั้นดีกว่า ไม่ไหนมาก
นี่แต่ว่าเขาก็จะเดินเข้าตรงนี้นะ
นารี
กางร่มดีกว่ากางร่มเถอะร่มมีตั้งหลายอัน โอเคนะ
เดินไปเข้าเดินไปเข้าทางไหน
ไหนๆมาแล้วอ่ะ นี่เดินเข้าเนี่ยเนี่ยเดินเข้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเมืองจีนเลยอ่ะ
หลักต้อง สอนที่ไหนครับ
อันสอนวันนี้มันไม่มีคนอยู่